ทำธุรกิจนะครับเนาะธุรกิจอะโทมี่เนี่ย เราต้องการความสำเร็จเพื่อไปสู่เป้าหมาย อย่างหัวข้อ Life Scenario ใช่ไหมครับทำไมเราต้องไปสู่หัวข้อ Life Scenario เพราะว่าการทำธุรกิจเนี่ยถ้าเราไม่ประสบความสำเร็จมันไปสู่จุดนั้นไม่ได้ครับ แต่ว่าการจะ challenge หรือว่าการทำตำแหน่งเอายกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะ challenge ตำแหน่ง Sales Master เนาะจะต้องทำอย่างไรนะครับเพราะว่าระหว่างทางที่ทุกคนตั้งเป้าหมายไปถึงการ challenge ไปถึง Imperial เนี่ย เอาตำแหน่งแรกก่อนตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในอะโทมี่ครับ คือตำแหน่ง Sales Master เนี่ย ทำไมเราต้องตัดสินใจครับเพราะว่าการที่เราจะตัดสินใจนะ มันจะได้มีวิธีการว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไร จะต้องหาวิธีการอย่างไรจะต้องปรึกษาใครนะครับจะต้องเตรียมตัวอย่างไรเช่นเรายกตัวอย่างง่ายๆเลย โจทย์ก็คือถ้าเกิดเราจะเป็น Sales Master ใช่ไหมครับคะแนนส่วนตัวต้องมีที่ 700,000 นะครับส่วนตัว 700,000 คะแนนและโจทย์ก็คือ 2.5 ล้านกว่า 2.5 ล้านเนี่ยจะมาจากไหนใช่ไหมครับฉะนั้นเราก็ต้องมีผังองค์กรมีเครือข่ายที่เราจะต้องไปดูว่า lead ว่าซ้ายเรามีผู้บริโภคกี่คนมีนักธุรกิจที่จะ มา หาผู้บริโภคหา PV ที่เกิดขึ้นใน15วันเนี่ย ได้เท่าไหร่ยังไงนะครับเพราะโจทย์มันคือทำยังไงก็ได้ให้15วันเนี่ยให้ได้คะแนน 2.5 ล้านซ้ายและขวา ถ้าได้ปุ๊บเราก็จะเป็นตำแหน่ง Sales Master ใช่ไหมครับแต่ถ้าไม่ได้นะครับก็ไม่ได้ก็ต้องไปรออีกมันเหมือนเป็นเกมชนิดหนึ่งครับเป็นเกมว่าเป็นเกมนะเพราะว่าจะไปถึงด่าน 2.5 ล้านซ้ายขวาเนี่ยในระหว่างทางเนี่ยเราจะเตรียมตัวอะไรบ้าง ถ้าเราไม่มีโครงสร้างผู้บริโภคเลยไม่มีนักธุรกิจที่จะมาดูแลผู้บริโภคช่วยกันหา PV ได้ยังไงเนี่ยยังไงเข้าไปไม่ได้ครับและสำคัญที่สุด ทุกครั้งที่จะ challenge จะต้องมีการวางแผนครับ ถ้าไม่มีการวางแผน ยังไงก็เป็นไปได้ยากครับเพราะอะไรครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับการ challenge ทุกครั้งในธุรกิจอะโทมี่ครับ ในรอบ15วันนะครับ1ถึง15 16ถึงสิ้นเดือนใช่ไหมครับมันไม่ใช่ว่าลากไปได้ยาวตลอดใช่ไหมครับ ฉะนั้นครับทุกท่านครับ ก่อนที่จะ challenge อยู่ที่ตัวเราก่อนเราตัดสินใจหรือยังถ้าตัดสินใจเสร็จครับ อยู่ที่เราครับและก็ partner ข้างล่างไม่ใช่อยู่ที่ผู้สปอนเซอร์นะครับเพราะผู้สปอนเซอร์เป็นเส้นทางแห่งโชคเขาไม่ได้มาสร้างความสำเร็จให้เรานะเขามาเป็นที่ปรึกษาให้เราครับแต่ตัวเราครับจะต้องมีผังองค์กรที่จะดูแลผู้บริโภคคะแนนซ้ายขวาของเรานะครับไม่ใช่คะแนนจากผู้สปอนเซอร์โยนลงมานะครับเป็นคะแนนที่เราต้องหาที่ต้องดูแลครับนะครับไม่ใช่ผู้สปอนเซอร์ไม่ช่วยก็โทษนู่นโทษนี่ไม่ใช่นะครับถ้าผู้สปอนเซอร์ฝั่งหนึ่งเขาโตไป600,000ฝั่งหนึ่งมีแสนกว่าเขาก็ไม่ได้ balance ไม่ได้รายได้นะครับแต่เราได้รายได้ฉะนั้นตัวเราก่อนตัดสินใจเพื่อตัดสินใจสำเร็จนะครับถ้าตัวเราไม่ตัดสินใจสำเร็จจะไปโทษแต่ผู้สปอนเซอร์ไม่มาช่วยนู่นนี่ไม่ได้ครับเสร็จแล้วครับตัวเราต้องมาวางแผนอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้เพราะทุกคนต้องการความสำเร็จใช่ไหมครับ ความสำเร็จนั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องมีตำแหน่งทำให้องค์กรเติบโตถ้าองค์กรไม่เติบโตนั่นหมายถึงว่าเราก็ไปเรื่อยๆไม่เรื่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราจะสำเร็จได้ยังไงใช่ไหมครับเพราะว่าทุกคนต้องการความสำเร็จเพื่อไปตอบโจทย์การไปสู่เป้าหมายหรือ life scenario ใช่ไหมครับถ้าเกิดเราไม่มีรายได้ไม่ประสบความสำเร็จไม่ challenge ตำแหน่ง เราก็เติบโตไม่ได้ partner ไม่มีรายได้สุดท้ายก็ต้องเลิกและล้าไปครับอย่าลืมนะครับการ challenge ทุกครั้งจะมีโปรโมชั่นจากบริษัทให้เราเห็นไหมครับไปถึง Imperial น่ะทั้งหมด41ล้านกว่ามันไม่ใช่น้อยฉะนั้นทุกท่านครับการ challenge ถึงมันจะท้าทายเป็นสิ่งที่เหมือนจะยากแต่ถ้าเราเข้าใจมันก็จะไม่ยากนะครับฉะนั้นทุกท่านครับ การ challenge สำคัญมากๆครับผมพูดได้เต็มปากเลยว่าสำคัญมากๆและการ challenge บางครั้งถ้าเราไม่วางแผนนะครับ ไม่ใช่ว่า challenge ครั้งเดียวแล้วได้เลยนะครับมันต้องมีการลองผิดลองถูกนะครับฉะนั้น ผู้ที่ประสบความสำเร็จผ่านไปแล้วในแต่ละด่านเขาจะมาบอกเราได้ครับเราต้องปรึกษาและวางแผนให้ดีครับ นะครับเพราะมันเป็นเกมชนิดหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับ ไปถึงแต่ละด่านเนี่ยมันใช้เวลาในรอบ15วันและโจทย์มันคือ2.5 ล้านซ้ายและ2.5 ล้านขวานะครับถ้าไม่ถึงนั่นหมายถึงว่าคุณต้องเริ่มต้นใหม่นะครับฉะนั้นวางแผนให้ดีและ ตัดสินใจให้เด็ดขาดพอตัดสินใจให้เด็ดขาดปุ๊บวิธีการมันจะตามมานะครับแต่วิธีการนั้นจะต้องถูกต้องด้วยนะครับวันนี้ก็ขอให้ฝากไว้กับทุกคนเลยนะครับว่าที่ยังไม่ได้เป็น Sales Master นะครับตัดสินใจเลยครับตัดสินใจให้เด็ดขาด เป้าหมายคือต้องเป็น Sales Master ให้ได้และ ช่วงนี้มกราถึง มีนาบริษัทก็จะมีโปรโมชั่นเห็นไหมครับทริปของเกาหลีถ้าเราเป็น Sales Master 2รอบ2คะแนนใหม่นะคนใหม่เราไปทริปของเกาหลีนะครับเที่ยวเกาหลีเลยนะครับ หาไม่มีแล้วนะครับโปรโมชั่นแบบนี้ฉะนั้นครับ challenge ครับอย่าลืมครับย้ำเลยต้องท้าทาย challenge เป็น Sales Master ให้นะครับ2.5 ล้านซ้ายและขวา สบายสบายถ้าเราเข้าใจวิธีการนะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้ครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ทุกคนต้องการไปที่ Sales Master ยกตัวอย่างเลข9อ่ะ1บวก8ก็9ใช่ไหมครับ5บวก4ก็9 2บวก7ก็9วิธีการไม่สำคัญแต่ทิศทางสำคัญนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเป้าหมายก็คือเป็น Sales Master ครับ หาวิธีการให้ได้แต่ทิศทางให้ถูกต้องแค่นั้นเองวันนี้ก็ขอขอบคุณและก็ขอย้ำนะครับ challenge นะครับท่านใหม่ๆยังไงต้อง challenge ถ้าทุกท่านต้องการความสำเร็จในธุรกิจอะโทมี่ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ